นี่คือคุณไก่วรายุฑ มิลินทจินดานะครับ ซึ่งเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในวงการโทรทัศน์ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าสมัยก่อนนั้นคุณไก่วรายุฑ ก็เคยแสดงเป็นตัวประกอบหนังนะครับ เธอเริ่มต้นจากการเป็นตัวประกอบหนังในเรื่องบ้านทรายทองนะครับ คนที่อยู่ขวาสุดนั่นแหละครับ คุณไก่วรายุฑนะครับ จากนั้นก็เป็นตัวประกอบในฉากเดียวนะครับของหนังเรื่อง พ่อปลาไหลนะครับ พ่อปลาไหลนี่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ภาพนี้นะครับ ส่วนบ้านทรายทองนั้นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ นางเอกของพ่อปลาไหลก็คือคุณนวรัตน์ยุคตนันท์นะครับ ฉากนี้นะครับ คุณไก่จะโดนรถเฉี่ยวนะครับ ซึ่งในบทก็เป็นรถของคุณสมบัติเมธานีนะครับ กับ คุณพ่อนะครับ ก็คือคุณสุวินสว่างรัตน์นะครับ เธอก็เลยเดินมาฟ้องนะครับ เห็นไหมครับ จะเอกันจำกันได้นะครับ ดูถุงกระดาษที่คุณนวรัตน์ถือนะครับ ทมนะครับ เป็นร้านของคุณเชิดทรงศรีนะครับ หนังนี้ก็เป็นของคุณเชิดทรงศรีด้วยนะครับ คุณไก่วรายุฑนั้นเกิดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็เข้าสู่วงการโทรทัศน์ได้โดยการชักนำของคุณเล็ก ภัทรวดีศรีไตรรัตน์นะครับ ให้ทำหน้าที่อื่นนะครับ แล้วต่อมาเมื่อเรียกว่านักแสดงขาดนะครับ ก็เลยให้ลองแสดง สมัยนั้นเรียกว่าเป็นละครทีวีนะครับ ปรากฏว่า คนติดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องประชาชนชาวแฟลตนะครับ แสดงเป็นอีออสนะครับ เรื่องดงมนุษย์นะครับ เรื่องสงครามพิศวาสนะครับ จากนั้นคุณ ไก่วรายุฑก็พัฒนาตัวเองนะครับ ขึ้นมาเป็นผู้จัดละครนะครับ จนมีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบันนะครับ แต่สำหรับผลงานที่แสดงเป็นตัวประกอบภาพยนตร์นั้นก็มีไม่ค่อยมากนะครับ อย่างที่นับได้ก็จะมีเรื่องบ้านทรายทองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ เรื่อง พ่อปลาไหล เรื่องนี้แหละครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่จะฉายตัวอย่างให้ดูก็คือเรื่องมาดามยี่หุบนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ส่วนเรื่องหญิงก็มีหัวใจ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้น ไม่มีฟิล์มหนังไม่มีวิดีโอนะครับ เรื่องรัตติกาลยอดรัก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นั้น มีวิดีโอนะครับ แต่หาฉากที่คุณไก่วรายุฑแสดงนั้นไม่ได้นะครับ เนื่องจากเป็นวิดีโอที่ตัดต่อมาแล้วนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสองขวัญขยันหาเมียนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ ชีวิตของคุณไก่วรายุฑนะครับ ก็จะไม่ค่อยผูกพันกับการแสดงหนังสักเท่าไหร่นะครับ จะไปอยู่ทางทีวีเป็นส่วนมากนะครับ วันนี้ก็เลยดูเพื่อย้อนอดีตนะครับว่า ครั้งหนึ่งคุณไก่วรายุฑ มิลินทจินดานะครับ ก็เคยมาร่วมแสดงภาพยนตร์ดูคุณน้อยโพงามนะครับ แลบลิ้นนะครับ สมัยนั้นก็ ในเรื่องนะครับ เฉพาะเรื่องแรกเรื่องเดียวนะครับ เรื่องบ้านทรายทองนะครับ จะให้แสดงออกเป็นแนวผู้ชายนะครับ แต่หลังจากนั้นมาก็จะเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณไก่นะครับ ซึ่ง จับคู่ในคุณทิติมานะครับ เมื่อสักครู่ ดูคุณ นี่คุณทิติมานะครับ และนางเอกก็คือคนนี้แหละครับ ยี่หุบนะครับคุณ ปิยมาศ บุญยกุลนี่คุณนพพลโกมารชุนนะครับ ก็เป็นหนังตลกตลกนะครับแต่ดาราตลกตลกมาร่วมกันแสดงนะครับก็สร้างสีสันให้กับวงการภาพยนตร์ไทยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของไก่ วรายุฑ มิลินทจินดานะครับซึ่ง ครั้งหนึ่งก็เคยมาแสดงเป็นตัวประกอบให้กับหนังไทย